จุดประสงค์แห่งธรรม หนึ่ง เคารพฟ้าดิน สอง บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาม รักชาติซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ สี่ ประพฤติดีงาม เชิดชูจริยธรรม ห้า กตัญญูต่อบุพการี หก เทิดทูนอาจารย์ เจ็ด ถือความสัตย์ต่อเพื่อน แปด กลมเกลียวต่อเพื่อนบ้าน เก้า ละบาปบำเพ็ญบุญ สิบ รู้ปฏิบัติในคุณสัมพันธ์ห้าและคุณธรรมแปด สิบเอ็ด เผยแพร่คุณวิเศษในพระธรรมของพระศาสดาทั้งห้า สิบสอง ปฏิบัติตามหลักการปกครองและจตุธรรมอันเป็นจารีตโบราณ สิบสาม ชำระจิตใจให้ผ่องแผ้ว สิบสี่ อาศัยรูปลักษณ์บำเพ็ญจิตญาณ สิบห้า ฟื้นฟูความเป็นธรรมชาติแห่งจิตญาณ สิบหก โน้มนำให้ถึงความดีงามสูงสุดในปรีชาญาณและสัญชาตญาณ สิบเจ็ด ดำรงตนให้เป็นคนที่สมบูรณ์อีกทั้งช่วยผู้อื่น ช่วยตนให้กระจ่างแจ้งอีกทั้งช่วยผู้อื่น สิบแปด กอบกู้โลกให้สงบสุข กล่อมเกลาจิตใจผู้คนให้ดีงาม มุ่งหวังให้โลกบังเกิดสันติภาพ